ทำวุ้นมะพร้าวนะคะ เช้านี้ค่ะ เดี๋ยวมาเฉาะมะพร้าวกันเลยนะคะ นี่ สวยงามค่ะ เราจะใช้ทั้งน้ำและเนื้อนะคะ ใช้น้ำด้วย แล้วก็ใช้เนื้อมะพร้าวด้วยค่ะ น้ำก็น่าจะประมาณ1ถ้วยนะคะ น่าอร่อยนะคะ วุ้นมะพร้าว เสร็จแล้วค่ะ วุ้นมะพร้าว ใส่มะพร้าวอ่อน เดี๋ยวจะไปให้คุณแม่ ให้พี่สาว ให้น้องสาวทานนะคะ ค่ะ นี่ ใส่พิมพ์นี้เลยคนละถ้วยละถ้วยนะคะ 3-4 คน แช่เย็นๆ โอเคนะคะ